สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมาแนะนำใช้เครื่องชั่งคำนวณทุนรุ่น A01414 นะคะ ในการชั่งสามารถชั่งสินค้าได้หลากหลายชนิด ก่อนอื่นทางเราจะแนะนำการใช้เครื่องมือต่างๆของเครื่องชั่งให้รู้จักกันก่อนค่ะ อันดับแรกเราเสียบปลั๊กไฟทางมุมขวาของตัวเครื่องนะคะ เมื่อไฟเข้าแล้ว ไฟสีแดงจะขึ้นแบบนี้ และเปิดสวิตช์เครื่องได้ที่มุมล่างทางขวาของตัวเครื่องค่ะ ต่อมาเราจะแนะนำหน้าจอในแต่ละช่องให้ทราบถึงวิธีการใช้งานนะคะ ในช่องแรกจะเป็นตัวแสดงน้ำหนักสินค้า ช่องที่ 2 จะเป็นช่องราคาต่อหน่วย ส่วนช่องที่ 3 จะเป็นราคารวมสินค้าที่ได้ค่ะ ตัวเครื่องชั่งนะคะก็จะมีปุ่มเลข 0 ถึงเลข 9 ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม Prepare Right จะเป็นปุ่มเปิดไฟหน้าจอค่ะ ปุ่มตัว C จะเป็นปุ่มเคลียร์ค่าที่เราคีย์เข้าไปค่ะ ปุ่มตัว M จะเป็นปุ่มเพิ่มราคารายการสินค้าเข้าไปค่ะ จะมีปุ่ม M1 ถึง M7 วิธีในการใช้ให้เรากดที่ปุ่ม M1 ตามด้วยเพิ่มจำนวนราคาต่อหน่วยของสินค้านั้นๆ และตามด้วยปุ่ม M ตัวเครื่องก็จะเซฟราคาต่อหน่วยเข้าไปค่ะ และหากเราจะปรับเปลี่ยนราคาก็สามารถทำแบบวิธีเดิมและปรับเปลี่ยนราคาได้เลยค่ะ ปุ่มแชร์จะเป็นปุ่มเคลียร์ค่าภาชนะ วิธีการใช้คือ กดปุ่ม M1 เพิ่มราคารายการสินค้าเข้าไปก่อน ในตัวอย่างจะมีตะกร้าวางบนตัวเครื่องชั่ง หน้าจอก็จะแสดงน้ำหนักส่วนเกินขึ้นมา ให้เรากดที่ปุ่มแชร์เพื่อให้น้ำหนักและราคารวมกลายเป็น0แล้วค่อยนำสินค้าขึ้นชั่งบนเครื่อง หน้าจอก็จะแสดงแค่ค่าน้ำหนักและราคารวมของสินค้าค่ะ และปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม Zero จะเป็นปุ่มเคลียร์ค่ารบกวนก่อนชั่งน้ำหนัก ตัวอย่างการใช้งานคือ หน้าจอจะแสดงให้เห็นน้ำหนักที่รวนและรบกวนขึ้นมา ให้เรากดที่ปุ่ม Zero เพื่อให้ค่าน้ำหนักกลายเป็น0แล้วค่อยนำสินค้าขึ้นเครื่องชั่งค่ะ